ครับวันนี้ก็จะมาดู ข้างๆบ้านนะครับห่างจากบ้านอยู่สองหลังนะครับ ตอนนี้เขาก็ มาเลี้ยงไอ้ตัว เป็ดนะครับ อันนี้เป็ด เลี้ยงเป็ดนะครับ นี่เลี้ยงเป็ด นี่ไก่ อันนี้ก็จะเป็น เป็นไก่นะครับคอกไก่ แล้วในสวนก็จะมีพวกมะม่วงครับ เนื้อที่ในประมาณไร่เดียวเองนะครับ มีมะม่วงมะม่วง อันนี้ช่วง มะม่วงแล้วก็ ฝรั่งนะครับ ฝรั่ง อืมต้นสมอนะครับ ไก่เขาจะเลี้ยงเป็นล็อกๆนะครับ ในสวนหนึ่งไร่นี่ก็ เขาทำหลากหลายเลยนะครับ นี่เป็นพวกชะอม ชะอมนี่ กล้วย นี่มะเขือแข้งครับ นี่สวนฝรั่งนะครับ ฝรั่งนะครับ ฝรั่ง ดกมาก นะครับ อืมขอวันนี้ขอชมสวนนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านกันไม่ได้มาดู นะครับสวน นี่ครับ ก็ปลูกฝรั่ง ทางเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวจะห่อไปขายนะครับ ห่อก่อนแล้วก็ มันจะเป็นรุ่นๆนะครับ ร่มรื่นนะครับ นี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แต่นี่ก็ขายได้เป็น ต่อวันก็ได้หลายบาทอยู่นะเจ้านี้ครับ มีข้างหลังบ้านจะเป็นพวกผัก นะครับก็ให้ดูด้วย บรรยากาศเองนะครับ เจ้าของในพี่มุกนะครับพี่มุก จะเป็นเจ้าของสวน